ทางไปวังบาดาลนะ FC
สวัสดีครับ FC นะครับเข้าสู่ช่องแดง
ลงมาแล้วมันจะเย็น
เย็นๆนะครับเนาะ
ชาแนลนะครับเนาะ
เย็นวาบวาบเลยแหละ
นะครับ
โอ้โอ้
เบาๆนะพี่แดง
ถ้ำนางแก้วนะครับนี่
ยอดนะฮะ มีบุญบารมีมากเลยนะครับที่ได้มาที่นี่นะ
โอ้ มืดมืดนะครับเนาะมืดมืด
พี่แดง
ฮะ
ปิดประตูด้วยนะครับปิดประตูด้วย
อ่ะ
นะฮะ
เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงครับวินาทีที่เห็น
เดี๋ยวจะมาดู อันนี้น่าจะเป็น
ก็ รู้สึกว่า
เป็นแร่ธาตุ
นะครับ
ชนิดหนึ่งนะครับเป็นแร่
ใช่
แต่ละอันจะมีชื่ออยู่นะครับ
ธาตุเนาะ นี่นะฮะเป็นแร่ธาตุ
เป็นชื่อของแร่ธาตุนั้น
นะครับ
เป็นแร่ธาตุเป็นแร่ธาตุหินนะฮะเนาะ
ผมว่านะครับท่านกำลังมองอยู่นะ
นี่นะฮะ
นะฮะกำลังสแกนอยู่นะครับว่าอะไร
แม่แก้ว
ยังไงนะ FC
ก็เป็น
แม่นาง
ผมสังเกต
หินนะครับ
แก้ว
เห็นนะครับมี
เป็นหินอย่างหนึ่ง
ทัศนี
ชีวิตนะฮะ
นะครับเนาะ
นะครับ
นะ
แม่
อัน
ครับ
นางแก้วทัศนีนะครับ
นี้ก็ อาจจะอยู่ตามถ้ำตามอะไรอย่างนี้เนาะน่าจะเป็นแบบนั้น
เป็นแร่ธาตุต่างๆนะครับเนาะ
นี่ แร่ธาตุต่างๆนี่
นี่นะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะ
เรือนเพชรนะครับ
นะครับ ก็ค่อยดูนะ FC
อันนี้ก็ในกระจกเนาะ
ให้เปิดแฟลชด้วยนะครับถ้าเปิดแฟลชมันจะสะท้อนแสง
เหรอ
แก้วมรกตพวกนี้นะครับมันสะท้อนแสง
โอ้โห
ยิบยับยิบยับเลย
สวยมากเลยนะฮะ
อ่ะ
ไม้แสนปีนะ
อ๋อ
มนต์ขลังนะ FC
นี่นะ ก็จะเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับนี่
เรือนจอมเพชรสวรรค์นะ FC ก็มีชื่อแต่ละ
โอ้โห
ประเภทนะฮะ FC เนาะ
นี่ก็จะเป็นรูป
ค่อยดูนะ FC
พระนอนนะฮะนี่
เหมือนมีชีวิตจริงๆนะ FC นะฮะ ผมแบบรู้สึกแบบนั้นเลยนะฮะ
นี่เราจะดูแบบไวๆนะฮะนี่ แม่นางแก้วอะไร พระสินีนะฮะนี่
สวยมากนะครับ
อ๋อ
แม่นางแก้วสันชินีนะครับเนาะ
ที่เป็นหินเป็นอะไรที่แบบ
พระสินี
แนะนำนะครับให้เปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับมันจะได้
นะครับ
สะท้อนแสงหินพวกนี้นะครับ เวลาโดนแสงนะครับมันจะมีเปล่งประกาย
ก็ นี่นะครับเนาะ
เงาวิบวับนะครับ
นี่ก็มีหลากหลายเลยนะครับเยอะแยะหลากหลาย
เปิดแฟลชแล้วป่ะ
เป็นทรงนะครับเป็นทรง
เปิดแฟลชได้ยังแล้วส่องลองส่องไปใกล้ๆหินมันจะสะท้อนแสง
เนาะ
มันเห็นไหมมันจะเป็น สะเก็ดเงินนะเห็นไหมเต็มไปหมดเลยวิบวับวิบวับ
เป็น
ถ้ามันโดนแสง ทุกคนจะเห็นว่ามันสวยมาก
สวยมากเลยนะฮะ
อืม
โอ้ยความแสงขอบ
มันเหมือนอัมพันธ์ทะเลไปหมดเลย
ผมว่าผมรู้สึกนะครับพวกแร่ธาตุสิ่งอะไรต่างๆนะครับมีชีวิตนะฮะ
อยู่ในน้ำ
นี่นะครับ
นะฮะ
ได้ไหม
นี่นะครับเนาะ นี่ก็อีกอย่างนะครับแล้วก็ดูแปลกตาไปอีกอย่างนะครับนี่
ผมก็จะให้ FC ได้ดูค่อยๆดูเนาะ FC ไปพาชมค่อยๆชม สวยมากเลย ไม้ของ
อันนี้ก็จะเป็นในตู้นะครับเนาะ
จับสัมผัสได้ไหมฮะ
ต้องปิด
สัมผัสแล้วฮะอันตราย
นะครับเพราะวันแสงสะท้อนนะนี่ นะ
ผมว่า มันเหมือน
นี่นะครับ FC ก็เป็นหลากสีนะครับหลากสีสวยงามสะท้อนตามแสงเลย นี่นะ
ดูจากที่ผมได้สัมภาษณ์เจ้าของที่นี่นะครับ
นี่นะครับ
ผมถามว่า พี่ครับได้ฟอสซิลได้หินมาจากไหนมายังไงพี่ก็บอกว่า สั่งจากเมืองนอกนะครับต่างประเทศนะ นี่นะครับมือสองสะสม จริงๆถามว่าเยอะไหมนะครับ มูลค่านับไม่ถ้วน เยอะ นี่คือ FC นะ ผู้มีบุญนะครับสามารถบริจาค
นี่ก็
ได้
เป็นที่รูปทรงต่างๆนะครับตาม สภาพนะครับตามสภาพ
ความยาว
พญานาคนะครับหน้าตาไม่ได้เหมือนนะครับเนาะก็เป็น รูปทรง หน้าคล้ายๆแบบคนนะฮะ นี่
เป็นรอยนะฮะ
นะ
รอยตามแนว ไหทอง สวยงามมาก
นี่ สวยงามนะครับ FC อะไร กระดูกผู้มีบุญนะครับ นี่เนาะ
ไปเด้อไปเด้อ
นี่ครับ FC ก็เยอะแยะนะครับถ้า ถ่ายแบบทำแบบรายละเอียดก็จะใช้เวลามากเลย ก็เราไม่สามารถจะอธิบาย ได้นะครับว่าความเป็นมาเป็นยังไงแต่ละก้อนนะครับว่าได้มาจากไหนยังไงอะไรยังไงนะ คืออธิบายทั้งวันก็ไม่หมดนะครับดูแทนละ
ยังไงพี่นายกดูสถาน
เยอะแยะมาก
ที่แห่งนี้รู้สึกยังไง ทุกอันเนี่ย
นี่นะ
มีความหมาย ผมได้ถามเจ้าของเขาหมดแล้วว่าหินพวกนี้หามาได้ยังไง
หามาได้ยังไงครับ
คือเป็นของสะสมรุ่นหิน สะสมมาเรื่อยๆและบางก้อนเนี่ยแกไปเอามาจากต่างประเทศ
นี่ครับ ยา อันนะครับนะอัน
จะมีชื่อนะครับมีชื่อทุกอันเลย
นาคนะครับ
ติดไว้
อ๋อ
มันจะมีอยู่แก้วมรกต มีเพชรนินจินดา
ตั้งแต่เด็กๆนะแอดก็เคยเห็นนะหินประเภทนี้เนาะหินมีอยู่นะครับแถวบ้าน ที่แอดอยู่นะเนาะก็เคยเห็น แต่มันอาจจะไม่วิจิตรมากมายเท่าไหร่แอดก็ดูมันก็ พื้นๆนะครับแต่บางอันเนี่ยอันนี้มันก็เป็นวิจิตรเหมือนกันนะครับ รูปร่างจะแตกต่างแยกกันออกไปว่ารูปพรรณ สันฐานเป็นยังไงนะนี่นะ มันก็จะเป็นยิบยิบยิบยับนะครับเนาะเป็นคล้ายๆมันตกผนึกนะ โดน แรงอัดแรงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมาเนาะมันก็จะมีการหลอมละลายนะครับของ ดินนะครับเนาะแรงอัด หรือเปลือกโลกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่า ออกมาจาก โดนแรงอัดแล้วใช้ระยะการเวลาการหลอมละลายนะครับมันก็เลยเกิดการ เป็นเกล็ดนะครับเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนาะ นี่แอดเดานะครับมันน่าจะเป็นลักษณะนั้นนะแต่มันก็จะแตกต่าง รูปพรรณสันฐานก็จะต่างกันออกไปนะ แล้วแต่ แร่ธาตุนะผสมอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะนี่นะฮะนี่
สวัสดีครับ
นี่
จำได้สิครับจำได้ที่พาเพื่อนดู
อืม
เจ้าของ คนอวดผี อ๋อใช่ใช่ครับ
นี่นะครับเนาะ
เจ้าของตัวจริง
ก็คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ